เข้า เก้าสิบ มาแล้วงวดนี้ให้ปังให้รวย สิบหก เมษายน หกเจ็ด คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคน แอดมินมาแล้วนะ พบกับ Ice Story ช่องสองนะทุกคนตอนแรกว่าจะนำมาฝากก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนที่แอดมินบอกว่าเจอกันวันถัดไปนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่ได้มาจริงๆนะอ่ะเพิ่งจะมาวันนี้นะคะ ทุกคนต้องขออภัยด้วยเนื่องจากว่าแอดมินก็ทำหลายช่องทางนะคะ มาลุ้นกันนะคะ มีชุดตัวเลขมาฝากอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ มาเริ่มกันจากเลขของใบนี้นะคะ ทุกคนเป็นข้อมูลที่แอดมินได้นำมาฝากงวดที่แล้วในช่องสามนั่นเอง ให้สองตัวลงล่างศูนย์เก้ามา ปรากฏว่าเลขก็ออกเก้าศูนย์เช่นเดียวกัน ให้มาเพียงสองหางเท่านั้นฉายาของเขาเอตทัคคะนะคะ และสำหรับงวดใหม่ให้มาแล้ว สิบหก เมษายนนะคะ สองตัวลงล่างให้มาสามหางงวดนี้จะมีเลข เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด และเลข หกเจ็ด นั่นเองนะคะ อาจจะมาไม้ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ก็ถือว่าเป็นเลขเด่นเช่นเดียวกัน ส่วน เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคน มาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของเขาจะเข้าไหมเรียกได้ว่า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เป็นเลขที่ตรงกันหลายเจ้าเช่นเดียวกันนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้เป็นเลขม้าเร็วนั่นเองนะคะม้าเร็วให้มา สิบหก เมษายนนะคะ สามตัวหางเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลข สองหกหนึ่ง นะคะ ทุกคน สองหกหนึ่ง ตัดเล่นก็จะมี หกหนึ่งหนึ่งหก สองหกหกสอง นะคะ ทุกคนแล้วก็ หนึ่งสองสองหนึ่ง ส่วน สอง ตัวท้ายนะคะ สอง ตัวท้าย สอง ตัวลงล่างนั่นเองให้มาหางเดียวแขนๆเช่นเดียวกัน นั่นก็คือเลข ห้าแปด นั่นเองนะคะ ทุกคนมาลุ้นกันว่าเลข ห้าแปด จะมาไหมนะคะ เลขก็สวยเช่นเดียวกันค่ะและสำหรับใบนี้เป็นเลขจากแอตโตนะคะ ทุกคนแอตโตให้มา สาม ตัว สองแปดห้า สอง ตัวเน้นๆนั่นก็คือเลข แปดห้า สองแปดห้า เป็นชุดโค้งสุดท้ายนั่นเองนะคะ ส่วนใบก่อนหน้านั้นแอตโตให้มา สาม ตัวหางเดียวเช่นเดียวกัน นั่นก็คือเลข สามเก้าห้า สอง ตัวบนฟ้าเน้นๆแอตโตให้เน้นที่เลข เก้าห้า และสำหรับ สอง ตัวลงล่างแอตโตเขาให้หางเดียวเช่นเดียวกันนั่นก็คือเลข ศูนย์หก นะคะ ทุกคนแน่นอนก็ถือว่า แปดห้าห้าแปด ของแอตโตนี้มาตรงกันเลยกับเลขม้าเร็ว ม้าเร็วก็ให้ สอง ตัวลงล่างหางเดียว ห้าแปด มาเช่นเดียวกัน และ ห้าแปดแปดห้า นี้ก็ถือว่าตรงกันเลยกับเลขของแอดรัชนุกมีโชคที่ให้ สอง ตัวลงล่าง ห้าแปด กับ หกแปด มานะคะ ตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอตโตมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะ สองแปดห้า สามเก้าห้า ก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ และมาต่อเนื่องกันด้วยกับเลขธูปของอาจารย์นอตตี้นะคะ ทุกคนสำหรับเลขธูปของอาจารย์นอตตี้งวดนี้ สิบหก เมษายนนะคะ เลขธูปสามตัว ศูนย์ห้าแปด ถ้าตัดเล่นสองตัวก็จะมีเลข ห้าแปด ศูนย์ห้า และเลข แปดศูนย์ นั่นเองนะคะ ทุกคนแน่นอน แปดห้าห้าแปด ของอาจารย์นอตตี้นี้เป็นเลขธูปนะคะ ทุกคนตรงกันเลยกับเลขของแอตโต แอตโตก็ให้ ห้าแปดแปดห้า เช่นเดียวกันรวมไปถึงเลขม้าเร็ว ม้าเร็วก็ให้สองตัวลงล่างมา ห้าแปด นะคะ ทุกคนมาตรงกันเลยกับเลขธูปของอาจารย์นอตตี้ ห้าแปดแปดห้า ก็เป็นเลขเด่นเช่นเดียวกันมีหลายๆท่านให้ตัวนี้มาอยู่นะคะทุกคนรวมไปถึงเลขศูนย์ห้าเลขทูปของอาจารย์นอตตี้นี้มีศูนย์ห้าที่ตรงกันเลยกับเลขของฝันเป็นจริงเช่นเดียวกันนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันว่าเลขทูปของอาจารย์นอตตี้จะเข้าไหมสำหรับงวดนี้นะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆปังๆสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยแอดมินขอเป็นกำลังใจให้นะใครที่สอบไม่ผ่านงวดที่แล้วก็ขอให้สอบผ่านในงวดนี้นะคะทุกคนในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ขอเฮงขอให้รวยนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮงเฮงมันหมานสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ
ซึ่ง อยู่